สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวทุกๆท่านนะครับผมไอซ์ภูมิปัญญาว่าวไทยนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวคันอูดคันสนูใบหวายนะครับ ความโตใบอยู่ที่ 11.5 มิลครับยาว 89 เซนคันเมตร40ไหมเบอร์ 12 คลี่เกลียวทบ 5 เส้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ คันอ่อนๆนะครับกินลมเบานะครับใบนี้ มันได้กินลมหนักนะ ทำให้เล่นได้2ลมเลยครับทั้งเบาทั้งหนัก สักครู่นะครับ โอเคนะครับเสียงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ